สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถกระบะทำมาหากินราคาสบายกระเป๋าอีกหนึ่งคัน กับรถนิสสัน BigM เครื่องดีเซลฝาขาว สองจุดห้า ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ รถสวยสภาพพร้อมใช้เลย กระบะทำมาหากินเอาไว้ขนของพืชผักผลไม้ไปขายนะคะ มาพร้อมคอกหลังคาพร้อมใช้งานเลย รถสวยได้บางเดิมทั้งคันค่ะ สีแดงค่ะ มีริ้วรอยตามอายุและการใช้งานนะคะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ล้อแม็กสวยๆ อย่างดีใช้ได้เลย กระบะสวยไม่ผุค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลย รถขับไปแล้ว สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตร เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ ภาษีพรบใช้ยาวไปถึง สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้ากันเลย ระบบเกียร์ธรรมดาใช้งานได้ครบตามปกติ เครื่องยนต์ดีเซลฝาขาว สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ห้องเครื่องสวย เครื่องยนต์สภาพดีพร้อมใช้งาน ประหยัดน้ำมันทนทานไม่มีปัญหาความร้อน ขับทางไกลบรรทุกหนักได้สบายค่ะ น็อตซุ้มซอกต่างๆ สภาพเดิมแน่นดีเลยค่ะ ช่วงล่างสวยๆ รถขับดีมากค่ะ ล้อแม็กสวยยางดีใช้ได้เลย ใครหากระบะเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ได้ไปใช้งานคุ้มแน่นอน สภาพภายนอกสวยๆ พร้อมใช้เลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดีมาก แอร์เย็นสบายนะคะ พวงมาลัย power เครื่องเสียงเพราะๆมีให้ฟังหนึ่งชุดค่ะ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีครบพร้อมใช้
ลมพัด จำหูกระดิ่งเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเป็นใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจ สาวฝังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวเขา
เบาะผ้าคู่หน้าสภาพตามการใช้งานไม่มีฉีกขาดค่ะ สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะคะ เบาะแคปปรับแต่งใส่ชุดเครื่องเสียงเบาๆพร้อมใช้งานเลย รถสวยค่ะ กระบะทำมาหากินพร้อมใช้ มาส่งต่อกันในราคาขายเงินสดเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยค่ะ ขายตามสภาพเล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีก็ใช้ยาวไปถึงปีหน้ากันเลย รถอยู่ที่กระทุ่มแบนค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถ แล้วเข้าไปทดลองขับกับทางเจ้าของรถได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ห้า สนใจยังไงก็โทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ และสามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ